ทำไมต้อง Stallion Stallion เป็นใคร พวกเราทำงานกันอย่างไร ทุกอย่างเริ่มต้นจาก ดวงไฟดวงใหญ่ เส้นที่ลากผ่านดินสอไปยังกระดาษขาว เหล็กร้อนจากความเชื่อมั่น หมุดที่ขันด้วยแรงมือ ศิลปินที่สร้างงานด้วยจินตนาการ อุดมการณ์และเจตจำนงที่แรงกล้า ความเห็นแย้งต่อการบอกต่อ ความคิดที่แตกต่าง ด้วยแรงกล้าในการช่วยเหลือ ไฟทุกดวงที่โชติช่วงในหลุมดำ คุณอาจมองพวกเราเป็นม้านอกสายตา และมองข้ามเรา แต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำคือการส่งมอบผลงานที่สวยในแบบของคุณ มันคืออัตลักษณ์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สำหรับใครบางคนเท่านั้นจริงๆ และนั่นคือ พันธสัญญาของพวกเรา